ตอนนี้ก็มาร้องเพลงประจำวันของเราดีกว่าค่ะ เป็นเพลงที่เกี่ยวกับนิทานเรื่องคุณตาหนวดยาว เพลงนี้เราจะบอกรักคุณตาของเราค่ะ แต่ถ้าบอกรักคุณตาคนเดียว คุณปู่ คุณย่า คุณยาย คงจะน้อยใจ งั้นพวกเรามาบอกรักพวกท่านไปพร้อมๆกันกับเพลง รักคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย แต่ก่อนอื่นต้องไปรู้จักคำเด่นในเพลงกันก่อนค่ะ
รัก รัก คุณปู่ คุณปู่ คุณย่า คุณย่า คุณตา คุณตา คุณยาย คุณยาย
สวัสดีครับเด็กๆวันนี้ครูหนุ่มจะชวนเด็กๆมาร้องเพลง รัก
รักคุณปู่
คุณปู่
คุณย่าคุณตา
คุณย่า คุณตา
คุณยายค่ะ
คุณยาย พร้อมกันหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ
รักผมรักคุณปู่ รักหนูรักคุณย่า รักผมรักคุณตา รักหนูรักคุณยาย ผมเป็นหลานของปู่ หนูเป็นหลานของตา ผมเป็นหลานของย่า หนูเป็นหลานของยาย รักคุณปู่ รักคุณย่า รักคุณตา รักคุณยาย เราเป็นดังดวงใจ ของกันและกัน
ร้องตามกันทันไหมครับ ลองชวนกันมาร้องหลายๆคนจะได้ร้องตามกันทันครับ ลองร้องกันอีกสักครั้งนะครับกับพี่เอมและเด็กๆขบวนการฟันน้ำนมกันครับ
รักผมรักคุณปู่ รักหนูรักคุณย่า รักผมรักคุณตา รักหนูรักคุณยาย ผมเป็นหลานของปู่ หนูเป็นหลานของตา ผมเป็นหลานของย่า หนูเป็นหลานของยาย รักคุณปู่ รักคุณย่า รักคุณตา รักคุณยาย เราเป็นดังดวงใจ ของกันและกัน เตือนเมื่อหลานทำผิด แนะเมื่อหลานทำพลาด สอนให้หลานฉลาด คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายสบายใจ ไม่ยอมให้ยุงมาไต่ ไม่ยอมให้ไรมาตอม ไม่ยอมให้หลานพร้อมพร้อมสอนให้หลานเป็นคนดี รักผมรักคุณปู่ รักหนูรักคุณย่า รักผมรักคุณตา รักหนูรักคุณยาย ผมเป็นหลานของปู่ หนูเป็นหลานของตา ผมเป็นหลานของย่า หนูเป็นหลานของยาย รักคุณปู่ รักคุณย่า รักคุณตา รักคุณยาย เราเป็นดังดวงใจ ของกันและกัน
ผมรักคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมากๆครับ ผมก็รักคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมากๆเหมือนกันครับ บอกรักคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายบ่อยๆนะครับ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายจะได้ชื่นใจ ตอนนี้พวกเราต้องไปแล้วครับ พบกันอีกทีอาทิตย์หน้า สวัสดีครับ